ด้านนอร์ทกรุงเทพโพลก็เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเช่นเดียวกันนะครับเรื่องการประเมินผลงานรัฐบาลแพทองธารในรอบหกเดือนปรากฏว่าประชาชนพึงพอใจผลงานรัฐบาลแพทองธารถึง ห้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยที่กระทรวงคมนาคมขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งด้านผลงานที่โดดเด่นครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสานิตสิริวิสิทธิ์กุลหัวหน้าศูนย์สำรวจความคิดเห็นนอร์ทกรุงเทพโพลมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพบอกว่า เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมได้สำรวจประชาชนในหัวข้อประเมินผลงานรัฐบาลแพทองธารรอบ หก เดือนโดยมีผู้สำรวจ หนึ่งพันห้าร้อย รายจากทั่วทุกภูมิภาคถึงความพอใจต่อผลงานการบริหารประเทศของรัฐบาลนางสาวแพทองธาร โดยถามว่ามีความพึงพอใจมากน้อยเพียงใด โดยประชาชนส่วนใหญ่มีความพึงพอใจร้อยละ ห้าสิบสองจุดเจ็ด แบ่งเป็นพอใจมากร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง พอใจร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดห้า มีบางส่วนไม่พอใจ ยี่สิบเก้าจุดแปด และไม่พอใจมากร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้า ส่วนผลงานของรัฐบาลแพทองธารที่ชื่นชอบนะครับเสียงจากการชื่นชอบมากที่สุดไปจนถึงชื่นชอบน้อยที่สุดได้แก่เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตครับชอบมาก ยี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ยี่สิบสองจุดสี่ ปราบปรามยาเสพติด สิบจุดหก การจัดการน้ำท่วมน้ำแล้ง สิบจุดหก สามสิบ บาทรักษาทุกที่ เก้าจุดเจ็ด รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย แปดจุดแปด หมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า สามจุดสอง การแก้หนี้ครัวเรือน สองจุดเจ็ด การปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้า สองจุดสอง และอื่นๆ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังได้สอบถามกระทรวงที่มีผลงานโดดเด่นมากที่สุดอันดับหนึ่งเป็นกระทรวงคมนาคมครับ สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสองกระทรวงกลาโหม สิบสองจุดหก อันดับสามกระทรวงการคลัง เก้าจุดหก อันดับสี่กระทรวงมหาดไทย เก้าจุดสี่ อันดับห้ากระทรวงศึกษา แปดจุดหนึ่ง อันดับหกกระทรวงดี อี เจ็ดจุดสาม อันดับเจ็ดกระทรวงพม ห้าจุดสี่ อันดับแปดกระทรวงการต่างประเทศ สี่จุดหก อันดับเก้ากระทรวงแรงงาน สี่จุดสาม อันดับสิบกระทรวงทรัพย์ สี่จุดหนึ่ง อันดับสิบเอ็ดกระทรวงอุตสาหกรรม สามจุดหก อันดับสิบสองกระทรวงสาธารณสุข สามจุดห้า อันดับสิบสามกระทรวงอว สามจุดสี่ อันดับสิบสี่กระทรวงพลังงาน สองจุดเก้า อันดับสิบห้ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา สองจุดหก อันดับสิบหกกระทรวงวัฒนธรรม หนึ่งจุดสาม และอันดับสิบเจ็ดกระทรวงเกษตรครับ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์